สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะมาต่อเป็น EP ที่2นะครับหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงแล้วก็รีวิวสำหรับยามิตัวละครซีซั่นที่ 6 ไปนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็กลับไปย้อนดูกันก่อนได้นะครับแล้วก็มาถึงคลิปนี้ครับก็จะเป็นคิวของลัคนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่มาพร้อมกันนะครับในซีซั่นที่6นะครับสาย Attacker สีฟ้า โดยเราจะมาวิเคราะห์ทั้งสกิลนะครับแล้วก็ค่า stat ตัวละครนะครับรวมไปถึงการ์ดด้วยนะครับว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปสำหรับใครที่ต้องการเติมเงินนะครับผมขอแนะนำพ่อมดเคเวอร์เปย์ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย โดยการันตีผู้ใช้บริการนะครับที่มีมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpay.com เติมเกม Black Clover M วันนี้ใช้เพียงแค่ AID เท่านั้นนะครับแล้วยังคุ้มถึง 3 ต่อด้วยกัน อย่างแรกนะครับส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ อย่างที่2นะครับกิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกแบบจุกๆ มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท อย่างที่3เนี่ยหากคุณนำโค้ดของผมนะครับไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ยก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมนะครับ เปย์คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay
<laughs> 君強いの？もっとやろうよ。強いやつがいっぱいいそう。
เรามาเริ่มกันที่สกิลที่1นะครับ โดยสกิลที่1เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะครับ โดยความสามารถของสกิลนี้เนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าช็อตนะครับ โดยความแรงเนี่ยก็จะคิดเป็น 20%นะครับของค่าพลัง MATK แล้วก็ ATK นะครับ ซึ่งก็จะคล้ายกับ buff เผาไหม้เลยนะครับ แต่เพียงว่ามันจะเป็น buff คนละชนิดกันนะครับ ซึ่งสถานะนี้นะครับก็จะซ้อนทับกันได้นะครับ สูงสุดเนี่ย3ครั้งนะครับ ส่วนต่อมาสกิลนี้นะครับก็สามารถล้าง barrier ออกได้เช่นกันนะครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายแบบไฟฟ้าช็อตนะครับ แล้วก็ยังล้าง barrier ออกได้ด้วยนะครับ แถมยังเป็นสกิลหนึ่งอีก ซึ่งสามารถล้าง barrier ออกได้รัวๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสกิลที่2นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสกิลโจมตีแบบหมู่นะครับ และเมื่อหลังจากโจมตีนะครับเขาก็จะมอบ buff โต้กลับนะครับ หรือว่า buff counter นั่นเองนะครับ ให้กับพันธมิตรทั้งหมดในทีมนะครับ เป็นเวลา1 turn นะครับ แต่ถ้าใครมี buff โต้กลับอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นการบวกการเพิ่ม turn แทนนะครับ โดยสกิลนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการเพิ่มสกิลของการ์ดเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายต่อเนื่องแบบไฟฟ้าช็อตให้กับศัตรูอีกนะครับ เป็นเวลา2 turn นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นสกิลที่ 3 หรือว่าสกิล ulti นะครับ โดยสกิลนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะครับแบบไฟฟ้าช็อตเป็นเวลา2 turn นะครับ อย่างที่2นะครับเมื่อเราทำการโจมตีนะครับก็จะเพิ่มความเสียหายนะครับ 40%โดยเงื่อนไขของความสามารถนี้นะครับก็คือเมื่อพันธมิตรของทีมเรานะครับมี buff โต้กลับนะครับก็จะเพิ่มความเสียหายนะครับเท่ากับ buff ละ 40%นั่นเองนะครับโดยในทีมของเราเนี่ยสามารถมีได้ 4 คนนะครับก็คือจะเป็น 120% นะครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ buff ค่า speed นะครับ 35%ให้กับตัวเองนะครับเป็นเวลา1 turn ซึ่งหากเราสังเกตดีๆนะครับถ้าเราจะใช้ skill 3 ให้แรงได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมี buff โต้กลับนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ skill 2 หรือว่าหาตัวที่มี buff โต้กลับที่มา buff ให้เพื่อนในทีมนะครับยกตัวอย่างเช่นชาลอตร่างคุณครูนะครับหรือว่าวิลเลียมแวนแจนนะครับต่อมาเราก็จะมาดูกันที่ skill ผสานนะครับซึ่งก็จะเป็น skill เดี่ยวนะครับโดยความสามารถก็คือหากศัตรูนะครับมีสถานะความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับได้อีก 30% นะครับโดยความเสียหายต่อเนื่องนี้นะครับก็ไม่ได้ระบุเฉพาะนะครับว่าจำเป็นจะต้องไฟฟ้านะครับก็อาจจะเป็นพิษหรือว่าเผาไหม้ก็ได้นะครับก็จะทำให้เข้าเงื่อนไขได้เช่นกันนะครับต่อมาก็จะเป็น skill ปลดล็อกระดับ LR นะครับโดยความสามารถนี้นะครับก็คือหากตัวลักนะครับมี buff โต้กลับนะครับก็จะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นได้อีก 10% นะครับและส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็น skill ในการปลดล็อกตัวละครนะครับซึ่งจะอยู่ที่ 2 ดาวแล้วก็ 5 ดาวนะครับโดยที่ 2 ดาวเนี่ยความสามารถก็คือในทุกๆ turn นะครับหากตัวเองนะครับมี buff โต้กลับอยู่นะครับก็จะได้รับ buff ลดความเสียหาย 70% นะครับเป็นเวลา 2 turn นะครับไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับและต่อมานะครับถ้าเรา up ไปถึง 5 ดาวเนี่ยเมื่อเราโจมตีศัตรูนะครับที่มีความเสียหายต่อเนื่องแบบไฟฟ้าช็อตนะครับเราจะได้รับ SP เท่ากับ 8 แต้มเลยนะครับก็จะคล้ายๆกับ Black Asta เลยนะครับที่โจมตีโดยใช้ skill 1เนี่ย SP ก็จะขึ้นมา 8 แต้มเลยนะครับแต่ต้องเป็น Anti Magic เท่านั้นนะครับส่วนของลักเนี่ยก็แค่โจมตีศัตรูที่ติดไฟฟ้าช็อตนะครับก็จะสามารถเติมแต้ม SP ให้เต็มได้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับตรงนี้งั้นเราลองมาดูนะครับสำหรับ skill ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็น skill 1ถึง3นะครับรวมไปถึง skill ผสานแล้วก็ skill ปลดดาวหรือว่า skill passive LR นะครับถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ buff ความเสียหายต่อเนื่องที่เป็นไฟฟ้าช็อตนะครับแล้วก็การ buff โต้กลับนะครับหรือว่า buff counter นะครับที่จะอยู่ในเงื่อนไขนะครับหรือว่าการ combo ต่างๆนะครับในการใช้ skill นี้นะครับซึ่งก็อาจจะทำให้เห็นอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องเล่นกับทีมที่มี buff counter เป็นหลักนะครับโดยอาจจะทำให้ในการจัดทีมเนี่ยหรือว่าการเอาตัวนี้ไปเล่นเนี่ยค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวละครที่มีการ buff โต้กลับเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะครับณปัจจุบันนะครับเลยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งปั้น ID เนี่ยหลังจากที่เลยซีซั่น3เข้ามาแล้วนะครับเนื่องจากในซีซั่นที่3นะครับก็จะมีตัวละครสำคัญที่จะเอามาจัดทีมคู่กับลักนะครับนั่นก็คือครูชาลอตนะครับซึ่งจะอยู่ในซีซั่นที่ 3 เลยทำให้มือใหม่นะครับที่เพิ่งมาปั้น ID หลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่มีตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็อาจจะต้องรอในการ rerun หรือว่าการหาจากประตูภพพานในระบบใหม่นะครับที่อยู่ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับซึ่งตอนนี้ทางการีน่าเนี่ยก็ยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับแล้วถ้าหากใครอยากที่จะปั้นตัวละครตัวนี้นะครับควรจะปั้นกี่ดาวดีนะครับเนื่องจากลักนะครับเป็นตัวละครสาย Attacker นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะบางมากๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเทียบกับยามิเนี่ยยามิในระดับ 2 ดาวนะครับเขาก็จะมีการสร้าง barrier ให้กับตัวเองได้นะครับเพื่อที่จะทำให้ยืนได้นานมากขึ้นนะครับแต่ในส่วนของลักเนี่ยก็จะเป็น buff ลดความเสียหายนะครับถึง 70% เลยนะครับซึ่งก็จะทำให้ลักเนี่ยยืนได้นานมากขึ้นนะครับแต่ถ้าในกรณี0ดาวเนี่ยยังไงก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างบางเลยนะครับอาจจะยืนได้แค่ 1-2 turn เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ควรที่จะ 2 ดาวขึ้นไปนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเอามาเล่นในโหมด PVP นะครับโอเคคราวนี้เรามาดูกันในส่วนของค่า stat ตัวละครพื้นฐานกันนะครับซึ่งก็จะอยู่ในระดับ 5 ดาวนะครับและถ้าเรามาดูในค่าพลังโดยรวมนะครับก็จะอยู่ที่ 27,300 นะครับซึ่งถ้าเราเอามาเทียบกับยามิเนี่ยก็จะสูงกว่าราวๆเกือบ 900 แต้มเลยนะครับต่อมานะครับเราจะมากันที่พลังโจมตีพื้นฐานนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นเพียงตัวเดียวในเกมแล้วนะครับที่ลักร่าง SR นะครับแล้วก็ร่างนี้นะครับมีพลังโจมตีพื้นฐานนะครับทั้ง ATK แล้วก็ MATK นะครับที่อยู่ในแบบ balance แล้วก็ใกล้เคียงกันนะครับซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นสาย Attacker นะครับก็จะมีพลังที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็น ATK หรือว่าจะเน้นไปทางใน MATK นะครับซึ่งร่างนี้เนี่ย MATK ก็จะสูงกว่านิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครจะปั้นตัวละครตัวนี้นะครับถ้ามีของพลังโจมตีเวทเนี่ยก็น่าจะใส่แล้วก็น่าจะเป็นการคูณแต้มได้เยอะกว่านะครับส่วนต่อมาเนี่ยพลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับกลางๆนะครับก็ไม่เยอะหรือไม่น้อยเกินไปนะครับแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็ค่อนข้างธรรมดาแล้วนะครับไม่ได้มีอะไรโดดเด่นกว่าตัวอื่นมากมายนะครับแต่สิ่งที่อาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะครับนั่นก็คือค่า speed นะครับที่ค่อนข้างน้อยเลยนะครับถ้าเทียบกับยามิเนี่ยจะอยู่ที่109นะครับแต่ลักเนี่ยจะอยู่ที่103เท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นค่า speed นะครับที่น้อยที่สุดแล้วนะครับในสาย Attacker นะครับแต่เนื่องจากตัวละครตัวนี้นะครับจะเน้นโต้กลับมากกว่านะครับเลยอาจจะทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ speed หรือว่ามี speed ที่มากก็ได้นะครับเพราะว่าการโต้กลับเนี่ยก็จะโจมตีทุกครั้งอยู่แล้วนะครับที่ศัตรูโจมตีมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับความเร็วเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักนะครับในการเล่นตัวละครตัวนี้นะครับก็อาจจะเน้นไปทางป้องกันมากกว่านะครับโดยเฉพาะหากใครทำ2ดาวแล้วนะครับก็จะมี buff พลังป้องกันถึง 70% เลยนะครับแล้วก็อยู่ได้ถึง2 turn เลยนะครับก็ถือว่าแจ๋วเลยต่อมาเราจะมาดูในส่วนของการ์ดกันบ้างนะครับด้วยความสามารถของการ์ดเนี่ยก็จะเป็นการเสริมในส่วนของ skill ที่2นะครับถ้าหากเรามาดูนะครับในส่วนของ skill โจมตีหลักเนี่ย skill ที่1ถึง skill ที่3นะครับก็จะมีเพียง skill ที่2เท่านั้นนะครับที่จะไม่มีการสร้างความเสียหายต่อเนื่องแบบไฟฟ้าช็อตนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีการ์ดนะครับก็จะทำให้ skill 2ของเราเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายต่อเนื่องแบบไฟฟ้าช็อตได้นะครับก็จะทำให้ลักนะครับสามารถสร้างไฟฟ้าช็อตเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ3 skill เลยส่วนต่อมาก็จะเป็น skill passive ของการ์ดนะครับ โดยความสามารถก็คือหากเรานะครับมี buff โต้กลับก็จะมีโอกาส 55% นะครับถึง 100% นะครับในการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับเป็นจำนวน 20-40% นะครับ ซึ่งหากใครดูคลิปที่พูดถึงยามิไปแล้วนะครับในคุณสมบัติของการ์ดเนี่ยก็จะค่อนข้างคล้ายกับลักเลยนะครับแต่ก็จะมีเงื่อนไขที่ต่างกันตรงที่ยามิเนี่ยเขาจะใช้แค่ skill 1ก็ได้แล้วนะครับแต่ลักเนี่ยจำเป็นต้องมี buff โต้กลับนะครับแล้ว damage ที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะสูงสุดอยู่ที่ 50 นะครับโดยที่ลัคเนี่ยจะอยู่แค่ 40 นะครับงั้นเรากลับมาที่คำถามว่าถ้าจะเล่นลัคเนี่ยควรจะมีการ์ดหรือเปล่างั้นเราก็ต้องดูนะครับสำหรับความสามารถของลัคซึ่งหลักๆเนี่ยความสามารถเด่นๆของเขาก็จะเป็นการโต้กลับนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายแบบไฟฟ้าช็อตนะครับแต่ skill ที่2เนี่ยเขาจะไม่มีแต่ถ้าหากเรามีการ์ดเนี่ย skill ที่2นะครับก็จะสามารถแปะสถานะไฟฟ้าช็อตได้นะครับโดยเฉพาะใครที่เล่นลัคระดับ 5 ดาวด้วยนะครับก็จะทำให้การ combo skill นะครับในการโจมตีศัตรูที่ติดสถานะไฟฟ้านะครับแล้วก็จะเพิ่มค่า SP ของเราได้ 8 แต้มนะครับก็จะทำให้ combo ตรงนี้ง่ายขึ้นนะครับโดยรวมไปถึงการโจมตีแล้วเพิ่ม damage นะครับเมื่อเรามี buff โต้กลับอยู่กับตัวเองนะครับก็จะมีโอกาสที่จะสร้าง damage ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับโดย0ดาวเนี่ยก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 55% นะครับก็เท่ากับยามิเลยนะครับก็ยังไงเนี่ยแนะนำว่าให้มีสัก1ดาวก็ยังดีนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มไปถึง 70% เลยก็อาจจะมีโอกาสที่เพิ่ม damage ได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการเล่นลัคนะครับก็ยังไงเนี่ยควรหาการ์ดสัก1ดาวนะครับก็น่าจะพอเอาลงไปเล่นใน PVP ได้นะครับโอเคคราวนี้เรามาดูกันในส่วนของทีม PVP กันบ้างนะครับว่าจะจัดแนวไหนดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมนี้จะสู้แอสตาได้หรือเปล่านะครับซึ่งทีมนี้นะครับ key หลักเนี่ยก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นชาร์ลอตร่างคุณครูนะครับส่วน2ตัวที่เหลือเนี่ยจะหาตัวไหนมาใส่แทนก็ได้นะครับอย่างจูเลียสก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นโนเอล ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตี้ที่น่าจะสู้กับทีมแดงล้วนได้นะครับ โอเค ก็แอสตา ulti มานะครับ เนี่ยเคาน์เตอร์โคตรแรงบอกเลยแล้วยิ่ง anti magic ด้วยเนี่ยเลือดน้อยอยู่แล้ว โอเคหลับไปละ1นะครับ ตอนนี้เนี่ยลัคของเราจะถึกแล้วนะครับเพราะว่าจะมี skill passive 2ดาวนะครับที่จะเพิ่มพลังป้องกัน 70% นะครับถ้าโจมตีตัวที่ติดสายฟ้านะครับ ทีมนี้ก็น่าจะรู้ผลละ โอเคทีมต่อมานะครับก็จะเป็นทีมที่มียูโน่แดงด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันตอนแรกนะครับก็จะเปิดด้วย skill ที่2นะครับก็จะมีผลของการ์ดนะครับป้องกันโดยสมบูรณ์นะครับแล้วก็วิลเลียมเนี่ยจะมี skill ที่จะ buff โต้กลับสำหรับตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับลัคก็จะได้ไปนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยลัคก็จะเคาน์เตอร์เลย ดูดิโคตรแรงโดยเฉพาะถ้าเจอตัวละครที่มีการโจมตีหมู่เยอะๆนะครับก็ทีมเคาน์เตอร์เนี่ยจะได้เปรียบมากนะครับดูดิ หลับไปแล้วชาร์ลอต เดี๋ยวเรามาดูกันแบ็กแอสตา อ้าว แม่มดก็ล่วงไปแล้ว ถีบหน้าแอสตาไปนี่ถ้าไม่มี buff อมตะเนี่ยตายไปแล้วนะครับแล้วก็จะมี damage จาก buff ช็อตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแอสตาค่อนข้างลำบากนิดนึงเลยมาถึงชาร์ลอตนะครับก็ถ้าตีธรรมดาไปเนี่ยก็จะได้ buff counter ให้กับตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุดอีกนะครับก็ลัคก็ได้ไปอีก ซึ่งหากเราดูแล้วเนี่ยชาร์ลอตเนี่ยเป็นตัวที่น่าจะขาดไม่ได้เลยนะครับเหมือนราชินีแม่มดกับแบล็กแอสตาเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ งั้นเรามาสรุปกันนะครับสำหรับตัวละครลัคนะครับซึ่งก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเฉพาะทาง เพราะว่าในการจัดทีมเนี่ยอาจจะเป็นจะต้องจัดทีมคู่กับครูชาลอตนะครับเนื่องจากจะมีทั้ง buff พลังป้องกันนะครับแล้วก็ buff ในส่วนของเคาน์เตอร์ด้วยนะครับที่จะมีโอกาสติดถึง 100% นะครับแล้วก็ยังช่วยให้ลัคเนี่ย combo ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้ในทีมนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับส่วนตัวเลยมองว่าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วมาหลังจากซีซั่นที่3เนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าตัวละครที่ใช้เล่นกับลัคได้ดีนะครับก็คือเป็นครูชาลอตนั่นเองนะครับซึ่งยังไงเนี่ยก็ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็แนะนำให้เก็บเพชรไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเจเมโลนาเนี่ยก็จะเข้ามาแล้วนะครับยังไงเนี่ยเราไปตามเก็บลัคที่หลังก็ได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นทีมสีฟ้าล้วนหรือว่าทีมเคาน์เตอร์นะครับโดยเฉพาะตัวนี้นะครับยังไงก็ต้องควรมีสัก2ดาวนะครับไม่งั้นเนี่ยเขาจะยืนได้ยากมากนะครับในโหมด PVP เพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างช้าด้วยนะครับแล้วก็บางพอสมควรเลยนะครับถ้าเราไม่มี skill passive 2ดาวในการช่วยเพิ่มพลังป้องกันเนี่ยรับรองเลยว่ายืนไม่ไหวแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าจะปั้นทีมฟ้านะครับแล้วก็ชอบตัวละครนี้เป็นการส่วนตัวนะครับรวมถึงว่ามีชาลอตร่างคุณครูแล้วนะครับทีมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมเลยนะครับที่แนะนำนะครับในการที่จะเอาไปซัดกับทีมแดงนะครับเพราะว่าก็อย่างที่เห็นแล้วนะครับพอที่จะสู้กับทีม Black Asta ได้อยู่นะครับหรือว่าจะเจอกับทีมที่สร้าง barrier นะครับก็น่าจะสู้ได้นะครับเพราะว่า skill ที่ 1 ของเขาเนี่ยสามารถล้าง barrier ได้เลยนะครับก็ถือว่าล้างได้รัวๆเลย ส่วนการ์ดนะครับยังไงก็ต้องควรมีสัก 1 ดาวนะครับจะได้มีเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่ม damage นะครับสัก 70% นะครับก็ถ้า 55%เนี่ยถือว่ายังน้อยเกินไปนะครับยังไงเนี่ยถ้าจะปั้นเนี่ยแล้วจะใช้การ์ดของลัคนะครับยังไงก็ควรมีสัก 1 ดาวนะครับตรงนี้ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับในการที่จะเลือกตัวละครตัวนี้หรือเปล่านะครับว่าจะเปลี่ยนไปเลือกยามิดีนะครับซึ่งข้อมูลของตัวละครยามินะครับก็ได้ทำไว้ให้แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับโอเคงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ